คุณเคยเห็นนักเตะที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งแบบ ไม่แตะเบรกไหม หรือคนที่ลากบอลจากกลางสนามผ่านสี่คน ยิงเข้าประตูแบบเหลือเชื่อ การเลี้ยงบอลไม่ใช่แค่โชว์ลีลา แต่คือศิลปะที่เปลี่ยนเกมได้ในพริบตา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า นักเตะที่เลี้ยงบอลได้โหดที่สุดในโลกตอนนี้ ทั้งเร็ว ทั้งพริ้ว ทั้งเทคนิคระดับเทพ ใครคือเบอร์หนึ่ง ใครคือจอมเลื้อยที่ไม่มีใครหยุดได้ ไปดูพร้อมกันเลยครับ อันดับที่ ห้า เจอร์มี่ โดคู สโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้ จุดเด่น เลี้ยงบอลในพื้นที่แคบ จังหวะเปลี่ยนสปีดสุดคม ครองบอลได้แม้โดนรุม มีสถิติเลี้ยงบอลสำเร็จต่อเกมสูงในพรีเมียร์ลีกแม้อายุยังน้อย อันดับที่ สี่ คีเลียน เอ็มบัปเป้ สโมสรล่าสุด เรอัลมาดริด จุดเด่น ความเร็วระดับเครื่องบินเจ็ต พาบอลไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เลี้ยงหลบในจังหวะสวนกลับเร็ว การเร่งสปีดจากกลางสนามทะลุแนวรับได้อย่างน่าเกรงขาม อันดับที่ สาม วินิซิอุส จูเนียร์ สโมสร เรอัลมาดริด จุดเด่น ความเร็วสูงบวกเลี้ยงบอลแม่นยำ สร้างความแตกต่างริมเส้น หลุดแนวรับได้บ่อย จังหวะลากเลื้อยจากริมเส้นซ้ายเข้าใน ยิงหรือเปิดให้เพื่อนยิง อันดับที่ หนึ่ง ลีโอเนล เมสซี่ สโมสรล่าสุด อินเตอร์ไมอามี จุดเด่นควบคุมบอลติดเท้าเหมือนแม่เหล็ก เปลี่ยนทิศทางเร็ว เลี้ยงผ่านผู้เล่นหลายคนในพื้นที่แคบได้อย่างเหลือเชื่อ การเลี้ยงบอลจากกลางสนามฝ่าแนวรับ แล้วจบสกอร์เองยังคงเป็นเครื่องหมายการค้า และนั่นก็คือ ห้า นักเตะที่เลี้ยงบอลได้โหดที่สุดในโลกตอนนี้ แต่ละคนมีเอกลักษณ์มีสไตล์ และสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครคือราชาแห่งการเลี้ยงบอลตัวจริง คอมเมนต์มาบอก เราใต้คลิปได้เลย